สวัสดีครับผม <coughs> พบกันอีกแล้วนะครับกับ ARTImagine วันนี้เดี๋ยวจะมา เปลี่ยนกระจกมองหลังของ xmax กันเป็นกระจกแต่งนะครับ กระจกย่อกระจกแต่ง เดี๋ยวเราไปดูรูปร่างหน้าตาของกระจกว่ามันจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวผมแกะให้แกะกล่องให้ดูเลย ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ เอ ซี อี Moto นะครับ รุ่น เอส เอ็ม ศูนย์ สาม นะครับ อ่า ก็จะมีมาให้กันมาให้สองกล่องด้วยกัน จะเป็นกล่องด้านด้านซ้ายหนึ่งกล่องแล้วก็ด้านขวาหนึ่งกล่องแล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์น็อตนะครับ โอเค ในส่วนของหน้าตากระจกจะ เป็นแบบนี้ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นด้าน ซ้าย อ่าสวยๆ เป็นเลนกระจกตัดแสง เป็นเลนตัดแสงนะครับอ่า ด้านขวาก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับอ่าเหมือนกัน อุปกรณ์ ตัว ที เบอร์สิบเอ้ยไม่ใช่ประแจเบอร์สิบสี่นะครับ พอเราไขชุดกระจกออกมาแล้วเราเหลือชุดท่อนนี้ไว้นะครับน็อตท่อนล่างไว้เป็นน็อตข้อต่อเราไม่ต้องไขออกเพราะว่า ถ้าเราไขออกมันจะ ใส่กับกระจกกระจกมันจะต่ำกระจกมันจะต่ำอย่างนี้ กระจกมันจะต่ำอย่างนี้แล้วมันจะไปติดกับก้านเบรกมันจะไม่ถนัดเรานะครับ อ่าถ้ามันอยู่ทรงอย่างเงี้ยพอดีนะครับในชุด กระจกนั้นเขาจะมีน็อตแถมมาให้นะครับเป็นรูใหญ่กับรูเล็กนะครับรูเล็กก็คงจะเป็นพวกตระกูล Honda อะไรเงี้ยแหละนะครับ แล้วก็จะมีจุกยางไว้ปิดอีกทีนึงนะครับกันน้ำเข้า แล้วก็ใส่กระจกไปเลยนะครับ ก็ ใส่น็อตเข้าไป โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้มันปรับได้ เดี๋ยวเรา เนี่ยปรับนี้ได้ โอเค ก็ดูดีนะ ดูดีนะ โอเค เดี๋ยวผมจะถอดอีกข้างโน้นนะครับ อีกข้างหนึ่ง ประแจเบอร์สิบสี่เหมือนเดิมนะครับ ข้างนี้จะหมุนง่ายหน่อย ใช้มีชุดน็อตที่แถมมาให้นี่แหละนะครับ มันจะมีเกลียวซ้ายกับเกลียวขวา ลองต้องดูดีๆ สรุปคือ ใส่ได้ข้างเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่งใส่ไม่ได้ เพราะว่าที่ร้านให้น็อต ให้น็อต มาแค่ คือให้น็อตมาชุดหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่า น็อตตัวที่ใส่ได้มันใส่ได้ตัวเดียว คือน็อตนี้ น็อตฝั่งซ้าย คือเกลียว เกลียวมันต้องหมุนไปฝั่งขวา แต่เกลียวซ้ายไม่ให้มา เกลียวที่หมุนไปฝั่งซ้ายไม่ให้มานะครับ โอเค ก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน นี่ต้องไปหาน็อตซื้อ น็อตมาใส่เพิ่มอีกนะ สรุปกูใส่ได้ ไปข้างเดียวก่อน อีกข้างหนึ่ง กูต้องไปหาซื้อน็อตเองมาใส่ โอเค เอาเป็นว่าวันนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน ผมต้องไปหาซื้อน็อตมาใส่เพิ่มอีก นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายต่อให้ใหม่ อ่าครับ กลับมาต่อกัน วันนี้เป็นคืนวันที่สอง หลังจากที่ เมื่อตอนกลางวันได้ไปหาซื้อน็อต เอ่อ รูกระจกมาใส่แล้วนะครับ จะได้ได้มาตัว ก็มีของนะครับ เขามีจำหน่ายอยู่ แต่ว่าหัวมันจะเล็กกว่า ตัวที่ เอ่อ เขาแถมมาให้กับ ในกล่องนะครับ นะครับ ก็ อันนี้เป็นข้างขวา ผมได้สอบถาม เข้าไปสอบถาม ทักไปสอบถามที่ร้าน เอ่อ ที่เขาขายดูแล้วว่า เขาบอกว่าโรงงานผลิตเขาให้น็อต มาถูกต้องแล้ว เกลียวซ้ายกับเกลียวขวานะครับ สำหรับ สำหรับใส่ มอไซค์เวฟอะไรเงี้ย เวฟ เอ่อ รุ่นทั่วๆไป แต่ถ้าจะใส่ xmax เนี่ย xmax ข้อต่อ xmax มันจะเป็นเกลียวขวาทั้งสองด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ข้อต่อมันจะเป็นเกลียวขวาทั้งหมดเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนไอ้ชาวบ้านเขา นะครับ อืม ก็เลยต้องไปหาซื้อน็อตมาใส่เพิ่มเองอีกหนึ่งตัว อืม ซึ่งถามว่า เอ่อ ร้านค้าบริษัทผิดไหมไม่ผิดครับ เพราะว่าเขาให้มาถูกต้องแล้วนะครับ อ่า โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอน การใส่กันเลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ อืม ดูจากทรงแล้วก็สวยดีนะครับ สวยดี เป็นกระจกกระจกตัดแสง สามารถปรับได้ เอียงขึ้นบนลงล่างซ้าย เอียงได้นะครับ อืม ก่อนหน้านี้ผม ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ลองไปลองขับดูแล้วแหละ ก็มองเห็น มองเห็นได้อยู่ใช้ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อาจจะไม่ชัดเท่ากระจกเดิมที่ติดติดมากับรถนะครับ แต่ก็มองเห็นแหละนะครับ โอเค ในส่วนของหัวน็อตที่ซื้อมาใหม่เนี่ย ก็คือจุก จุกน็อตมันจะ ใส่เข้าไปแล้วมันจะหลวม ผมต้องหา เอ่อ ใช้เทปพันท่อน้ำมาพันเพื่อให้มันแน่นนะครับ อืม เพื่อให้มันแน่นมันจุกกันน้ำกันน้ำเข้านะครับ ก็จะประมาณนี้ เราก็ลองปรับดูเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ให้มันติดชิวนะครับ ตรงข้อ ตรงก้านตรงนี้นะครับอ่า ก็เว้นไว้นิดนึงเนี่ย ข้างนี้ผมก็เว้นไว้นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ก็ ถือว่าสวยสวยเลยแหละนะครับ อ่า โอเค นะครับ สวยนะครับ ก็ไปหาซื้อมาติดตั้งกันได้นะครับ ราคาไม่แพง ราคาไม่แพงนะครับ ก็ประมาณ แล้วแต่ร้านบางร้านก็ขายเก้าร้อยบางร้านก็ขาย เจ็ดร้อยนะครับ บางร้านขายหกร้อยห้าสิบ เดี๋ยวผมจะผมจะไม่บอกร้านแล้วกันว่าซื้อมาจากร้านไหนนะครับ ไปหาเลือกดูเอาเองเนาะ ครับ อ่ายังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ